เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่อง อันนี้เป็นปัญหาเรื่องของการรุกพื้นที่ป่า
ครับ
ถ้าพูดถึงพื้นที่ป่าที่เราคุ้นเคยและเป็นข่าวนะคะ ก็จะอยู่ที่ป่าโป่งลึกบางกลอยค่ะคุณผู้ชม ที่เคยมีกรณีของบิลลี่นั่นเองที่หายตัวไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอเลย แล้วก็เป็นคดีความกันไป การบุกรุกพื้นที่ป่าก็มีความพยายามในการจัดระเบียบกันมาอย่างต่อเนื่อง เฉพาะพื้นที่ตรงนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณทางเข้าบ้านโป่งลึกและบางกลอยนะครับ จุดที่เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือสะพานแขวน บริเวณนี้นะฮะด้านล่างก็คือแม่น้ำเพชรนั่นคือสะพานแขวนแยกระหว่างบ้านโป่งลึกและบ้านบางกลอย วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องมาพูดคุยกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับชาวบ้าน เพราะมีกรณีว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งประมาณ สี่สิบ ครอบครัว อ้างว่าไม่มีที่ดินทำกิน ก็เลยต้องกลับไปบุกรุกเปิดป่าใหม่ที่บ้านบางกลอยบนด้านนู้นครับ วันนี้การเจรจาซึ่งเป็นมาตรการที่ทางอุทยานนำมาใช้นะครับ จะไม่มีการใช้มาตรการความรุนแรง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมานะเพิ่มพูนนั้น ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่อุทยาน ซึ่งก็เป็นลูกหลานบ้านโป่งลึกบางกลอยเนี่ยกลับขึ้นไปพูดคุยกับญาติพี่น้องที่ขึ้นไปบุกรุก นี่คือแนวทางการเจรจาเพื่อที่จะให้หมู่บ้านแห่งนี้อยู่อย่างสันติครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเน้นการสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านให้ชัดเจนว่า พื้นที่บริเวณบางกลอยบนไม่สามารถเข้าไปทำกินได้แล้ว และที่ผ่านมาอุทยานและหน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามาพัฒนาบ้านโป่งลึกบางกลอย ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยอมรับ ส่วน สี่สิบ คนที่บุกรุกขึ้นไปจะต้องกลับลงมา
เราก็ต้องคุยเขาฐานะฐานะลูกชาวบ้านนะ ไม่ใช่ฐานะก็หน่วยปราบปรามนะ เออ ถ้าฐานะสายตรวจเนี่ยคุณก็บอกว่าเห็นแล้วทำผิด แต่ฐานะพี่น้องกันไปคุยกันก่อนนะ พี่น้องต้องแก้ปัญหาพี่น้อง คนพื้นที่ต้องคุยกัน อย่าให้คนนอกเนี่ยเขามาคุยแทนไม่ได้หรอก วันนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของยางชาติคุณต้องคุยกับพี่น้องของเราให้ได้นะ ช่วยกันนะ
ลุงดำเหลนของปู่คออี้พ่อเฒ่าผู้เป็นตำนานแห่งบ้านโป่งลึกบางกลอย ยอมรับว่าเขาและภรรยาขึ้นไปเก็บหมาก ซึ่งเป็นไร่ดั้งเดิมก่อนที่ทางการจะอพยพลงมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนคนที่ขึ้นไปตัดป่า เพราะคนพวกนั้นไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
มันลงมาตั้งแต่ปีสามเก้า
แต่ว่าที่ลุงดำขึ้นไปนี่ไปทำอะไร
ก็ที่ลุงดำขึ้นไปนี่ไปแกหมายอย่างเดียว
คนจำนวนหนึ่งถึงขึ้นไปข้างบนครับเป็นเพราะอะไรครับ
คนที่ขึ้นไปนี่ไม่มีที่ดินทำกิน
โบลาล่ามิมิ หลานปู่คออี้อีกคน วันนี้เขาสอบได้เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน บอกว่าจะพยายามเต็มที่ที่จะพิทักษ์ป่าแผ่นดินเกิดไม่ให้ถูกบุกรุก
ผมก็ไม่อยากให้ไปถามเพราะหนึ่งถ้าเกิดเราไม่มีอะไรก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ทางหัวหน้าเขาก็จะจัดสรรที่ให้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันต้องรอตอนนี้ก็ติดช่วงโควิดนะครับ
ครับ